สวัสดีนะครับ นี้เราจะไปรีวิวบ้าน น้องภ
เออู ไปเลย
ไปกันครับ
ดูดิน้ำมันฟองเลย เห็นน้ำมันฟองไหมครับท่านผู้ชม อย่าลงน้ำ
ครับ
อันนี้ก็คือจักรยานนะคะ จักรยาน
ไปปั่นให้ดูเร็ว
นะ
ปั่นให้ดูเร็ว
ได้ครับ
ไปออกมานอกบ้านเร็ว
โอ้
อ๋อครับยังไม่ได้เริ่มเกมก็จะล้มแล้วครับ ไป ขี่ ไปขี่วนเร็ว โอ้นี่ขี่ตรงไปบ้านนู้นไปเร็ว ขี่ช้าๆผู้อย่าขี่เร็ว พี่ตามไม่ทัน ไปขี่ขี่เร็วๆเริ่มเร็วๆขี่เร็วๆมาเลย ไปบ้านปะพรแล้วก็เลี้ยวกลับมา ไปเข้าบ้าน จอดรถครับ โอเค ไป
นี่ก็เป็นปืนนี่เองนะ อันนี้ก็เป็นเอ่อ
ไหนเลโก้ของน้องภูแล้วล่ะ
อยู่ในบ้าน อันนี้ก็เป็นที่เต็ม
ใช่เหรอ
โอ้ไม่เจ็บ โอ้ไม่เจ็บโอ้ โอ้
ดูกันนะ
โอ้
ตุ้ม
อย่าเพิ่งมาใส่รองเท้าก่อน โอ้โอ้ยโอ้ย แล้วทำไมไม่พิงคลิปเอาไว้อ่ะ ทำไมไม่พิงคลิปไว้ตรงนี้อ่ะ
ตั้ง ก็มาชมในบ้านของน้องภูกัน
ผมมาแล้วครับ
จ่อจ่อ
โจ๋จ๋อ ยืด
จ่อ
อ้อ อ้อ
จ่อ
เฮ้ย
นั่นนั่นนั่น
เยอะ
จ่อ
โอ้
จ่อ
โอ้
ไปพูดเล่นอย่างอื่นบ้าง เล่นบอลมาเร็ว
ฮะ
บอลบอล ภูมีอะไรพิงไหม มีอะไรที่
มีสิพิงกับนี้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พิงกับนี้ได้
ฮะ
พิงกับนั้น
นี่ ไปยืมหน่อย ไปเร็ว
อย่าเตะข้างนอก
เต็งนอกเลย
แต่น้ำมันฉุดไปพี่ห้ามเตะ
เต็งในเหรอไป
แต่ฝนมันลงเม็ดอะ ได้หรือเปล่าฮะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร